ยมังกรบทที่ 567 รีบไป ทำไมหรือ เห็นอิงมู่จอว่านอีนะมีท่าทีเช่นนี้ ส่งเซี่ยจื้อจิ่วหัวหน้าพิธีกรรมสำนักขวานนินจาที่ค่อยช่วยเหลือเขาอยู่ด้านข้าง อดไม่ได้จึงถามขึ้น เชี่ยน ปรมาจารย์เชี่ยนเย่จีเจิ้งถูกเขาฆ่าตายแล้ว อิงมู่จอว่านอิงยังคงตกอยู่ในอาการที่ตกตะลึง แทบจะตอบโดยไม่รู้ตัว อะ อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของอิงมู่จอว่านอิน ส่งเซี่ยจื้อจิ่วตกใจจนแทบกระโดดขึ้นมา เขามองดูอิงมู่จอว่านขออินอย่างคาดไม่ถึง ถามขึ้นด้วยเสียงสั่นเทาว่า นี่เป็นไปไม่ได้ดูผิดไปหรือเปล่า ปรมาจารย์เชี่ยนเย่จีเจิ้งถูกฆ่าแล้วจริงๆผมมองผ่านกระจกสังเกตการเห็นเขาถูกยิงทะลุหว่างคิ้ว ล้มลงพื้นแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีก อิงมู่จอว่านอินพูดเสร็จหลังจากนั้นก็ถือกระจกสังเกตการขึ้นมาอีกครั้ง พูดขึ้นด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันว่า เฉินเฟิงคนนั้นกำลังจะไปฆ่าปรมาจารย์ใจเถิงแล้ว ตึกตัก เดิมทรงเซี่ยจื้อจิ่วกำลังรออิงมู่จอว่านอินยืนยัน สุดท้ายกลับได้ยินประโยคแบบนี้ ตกลงจนโรคหัวใจแทบกำเริบ ครั้งนี้พวกเขาเตรียมการวางแผนฆ่าเฉินเฟิง คนที่พึ่งพาได้ที่สุดก็คือเชี่ยนเย่จีเจิ้งกับจายเถิงเย่สูงสองคน ตอนนี้เชี่ยนเย่จีเจิ้งถูกฆ่า เฉินเฟิงยังจะไปฆ่าจายเถิงเย่สูง นี่แสดงว่าแผนการฆ่าในครั้งนี้ของพวกเขาจะล้มเหลวแล้ว และพวกเขาก็อาจจะตายอยู่ที่นี่ทั้งหมด ปรมาจารย์เชี่ยนเย่จีเจิ้งเป็นนินจาชั้นสูงผู้สูงศักดิ์แต่เขากับปรมาจารย์จายเถิงจะถูกเฉินเฟิงเพียงคนเดียวฆ่าตายได้อย่างไร เฉินเฟิงทำอะไรลงไปกันแน่ ทรงเซี่ยจื้อจิ่วตะโกนร้องขึ้นมาเสียงดัง เขาควบคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ หรือว่าหวาดกลัว เขาลอบฆ่าปรมาจารย์เชี่ยนเย่จีเจิ้งกับปรมาจารย์จายเถิงเย่สูงระหว่างทาง ระหว่างนั้นปรมาจารย์จายเถิงเย่สูงถูกยิงที่ขา ส่วนปรมาจารย์เชี่ยนเย่จีเจิ้งหลบกระสุนได้ทัน หลังจากนั้นก็เข้าจู่โจมฆ่าเขา สุดท้ายกลับถูกฆ่า พวกเขาลงมือกันรวดเร็วมากเหตุการณ์ที่แน่นอนผมก็เห็นไม่ชัด อิงมู่จอว่านอิงพูดอธิบายอย่างค่อนข้างหวาดกลัว หลังจากนั้นเขาก็กลืนน้ำลายลงคอพร้อมพูดว่า ปรมาจารย์จายเถิงเย่สูงถูกยิงที่ขา ไม่สามารถแสดงฝีมือได้อย่างเต็มที่ ผมต้องไปช่วยเขานี่เป็นโอกาสเดียวของพวกเรา พูดเสร็จอิงมู่จอว่านอินรีบสงบสติอารมณ์ หายใจเข้าลึกๆสองครั้งหลังจากนั้นก็ตั้งสมาธิและเริ่มเล็งผ่านขอบเขตของปืนไรเฟิลมุ่งเป้าไปที่ร่างของเฉินเฟิง เหมือนดั่งที่อิงมู่จอว่านอินพูดไม่มีผิด หลังจากที่เฉินเฟิงฆ่าเชี่ยนเย่จีเจิ้งแล้ว ก็ไม่รอช้ามุ่งหน้าตรงไปหาใจเถิงเย่สูงเลย สำหรับเขาแล้วใจเถิงเย่สูงกับเชี่ยนเย่จีเจิ้งมีคนที่อันตรายที่สุด ขอเพียงกำจัดสองคนนี้ที่เหลือก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย สมควรตาย ตรงที่ไม่ไกลใจเถิงเย่สูงเห็นความเคลื่อนไหวของเฉินเฟิง รีบได้สติกลับมาจากความตกใจเขาคิดไม่ถึงเลยว่าเฉินเฟิงที่เป็นจอมยุทธหมิงจิ้งคนหนึ่ง กลับชำนาญการใช้ปืนได้อย่างคล่องแคล่วขนาดนี้ เขาทำได้ยังไงในขณะที่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ยังมีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน ใจเถิงเย่สูงโกรธจัดอย่างมากแต่ในตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดถึงปัญหานี้แล้ว เพราะเฉินเฟิงจู่โจมเข้ามาแล้ว หากไม่ใช่เพราะเขาถูกยิงที่ขาทำให้เคลื่อนไหวได้ช้าต่อให้เฉินเฟิงหาญกล้าแค่ไหนเฉินเฟิงก็จะไม่กล้าเป็นคนเริ่มจู่โจม มีเพียงเขาเริ่มจู่โจมเฉินเฟิงมากกว่า หลังจากนั้น ตอนนี้และหลังจากนั้นโกรธก็ส่วนโกรธสิ่งแรกที่ใจเถิงเย่สูงเลือกก็คือวิ่งหนี เขาเหมือนกับจิงโจ้ใช้ขาขวาที่ไม่บาดเจ็บกระโดดไปบนพื้น เพราะใจเถิงเย่สูงรู้ดีขาของเขาถูกยิงเคลื่อนไหวไม่สะดวกส่งผลกระทบต่อการต่อสู้ของเขาอย่างมาก ต่อให้เป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัว ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินเฟิง ยิ่งไปกว่านั้นตามที่เขาเห็นเฉินเฟิงไม่เลือกที่จะต่อสู้กับเขาอย่างตัวต่อตัวแน่ แต่จะใช้อาวุธปืนเหมือนกับก่อนหน้านี้ ใจเถิงเย่สูงคิดถูกแล้ว เฉินเฟิงไม่ได้วางแผนที่จะต่อสู้กับใจเถิงเย่สูงอย่างประชิดตัวต่อต่อ เหตุผลหนึ่งก็เพราะใจเถิงเย่สูงเป็นจอมยุทธเลี่ยนถี่ของหัวจิ้งชั้นต้น ต่อให้บาดเจ็บก็จะประมาทไม่ได้โดยเฉพาะเวลาเผชิญหน้ากับความตายที่จะมาถึง แล้วมีความพยายามที่จะมีชีวิตอยู่นั้นอันตรายมาก อีกเหตุผลหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเฉินเฟิงเลือกที่จะจัดการอย่างรวดเร็ว ช่วยหลินหวั่นชิวออกมาให้เร็วที่สุด ค่ำคืนมืดมิดเฉินเฟิงรวบรวมกำลังภายในรวมพลังกายใจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วที่สุดหลบเข้าไปในที่ซ่อนก่อนหน้านี้ก่อน หยิบ MP5A1 ที่ทิ้งไว้ตรงนั้นขึ้นมา ปืนกลอยู่ในมือเฉินเฟิงไม่รีรอเล็งไปที่ร่างของใจเถิงเย่สูงเป็นอันดับแรก จากนั้นก็เหนี่ยวไกอย่างเด็ดขาด ปัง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  ทันใดนั้นเสียงปืนดังสนั่นขึ้น กระสุนคำรามออกจากลำกล้องเกิดเป็นประกายไฟสร้างเป็นตาข่ายพลังยิงที่น่ากลัว พุ่งตรงไปยังใจเถิงเย่สูงที่อยู่ด้านหน้า แทบปกคลุมภายในบริเวณ10 เมตรหน้าหลังซ้ายขวาของใจเถิงเย่สูง ถึงแม้ความเร็วที่กระโดดหนีด้วยขาเดียวของใจเถิงเย่สูงจะไม่แพ้จอมยุทธอ้านจิ้งปกติและระยะห่างจากเฉินเฟิงในตอนนี้ก็ประมาณ100 เมตรแต่เฉินเฟิงกลับปิดล้อมทุกทางหนีของเขาทำให้เขาไม่สามารถหลบพ้นได้ พับพับพับ เลือดพุ่งกระเด็นกระสุน3 นัดยิงถูกใจเถิงเย่สูงแทบจะพร้อมกันทำให้ร่างกายเขาหยุดชะงักแล้วก็ล้มลงกองพื้น ปัง และในตอนนี้เสียงกระสุนปืนทะลุผ่านอากาศอีกหนึ่งนัด บนหลังคา3 ชั้นอิงมู่จอว่านอินเหนี่ยวไกปืนอย่างเด็ดขาดกระสุนปืนพุ่งคำรามไปหาเฉินเฟิง ต้องบอกว่าอิงมู่จอว่านอินเป็นนักฆ่าที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเขาอาศัยจังหวะยิงตอนที่เฉินเฟิงหยุดยิงนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดเป็นโอกาสเดียวของเขา หลังจากนั้น เฉินเฟิงรู้แต่แรกแล้วทันทีที่เขายิงเสร็จร่างกายก็เคลื่อนไหวทันทียืดหยุ่นเหมือนดั่งแมวป่ากระโดดไปด้านข้าง ในเวลาเดียวกันนี้กระสุนปืนยิงผ่านเงาของเฉินเฟิงยิงถูกต้นไม้ใหญ่ด้านหลังทะลุผ่านลำต้นเหลือทิ้งไว้เป็นรอยวงกลม แม่ง เห็นกระสุนร่วงอย่างว่างเปล่าอิงมู่จอว่านอินโกรธจนพูดคำหยาบออกมาแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เล็งตรงไปที่บริเวณที่เฉินเฟิงหลบซ่อนเตรียมที่จะโจมตีรอบสอง ฝูเฉินเฟิงถือปืนกลไว้ด้วยมือข้างเดียวร่างกายเคลื่อนไหวออกมารวดเร็วเหมือนดั่งสายฟ้า ปัง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งอิงมู่จอว่านอินเหนี่ยวไกปืนเป็นอันดับแรกแต่ก็ยังยิงไม่โดนเฉินเฟิง หลังจากนั้น เขาเห็นเฉินเฟิงเคลื่อนไหวเหมือนดั่งพายุหมุนรีบวิ่งตรงมาที่สามชั้นอย่างรวดเร็วเพราะความที่รวดเร็วมากเขาเหมือนกับก่อนหน้านี้ไม่สามารถที่จะเพ่งเล็งล็อกไปที่เฉินเฟิง เร็วหนีเร็ว เห็นภาพนี้แล้วอิงมู่จอว่านอินยอมแพ้ที่จะพยายามฆ่าเฉินเฟิงต่อไปแต่ตะโกนพูดเตือนทรงเซี่ยจื้อจิ่วหลังจากนั้นแม้แต่ปืนไรเฟิลก็ไม่เอาแล้ววิ่งพุ่งตรงไปที่บันได ได้ยินเสียงนี้ของอิงมู่จอว่านอินทรงเซี่ยจื้อจิ่วอึ้งไปก่อนจากนั้นก็รีบวิ่งไปที่บันได ปัง หลังจากประมาณครึ่งนาทีเมื่อตอนที่ทรงเซี่ยจื้อจิ่วกำลังวิ่งออกมาจากชั้น3เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งเขากลัวจนหยุดฝีเท้าอย่างไม่รู้ตัว ในขณะที่เขาตกอยู่ในความหวาดกลัวก็มองเห็นเฉินเฟิงอยู่ตรงหน้าห่างจากเขาเพียง10 เมตรอย่างชัดเจนปืนในมือเล็งไปที่ชั้น3ด้านทิศตะวันออก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่568ใจเถิงเย่สูงตาย